สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าปัญหานะครับที่ผมเนี่ยได้มีการไปพูดคุยกับ พี่ๆไอทีที่อยู่ในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมที่หนึ่งนะครับ ในภาคตะวันออก ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงครับ แล้วก็เราเนี่ยได้มีการ แนะนำ solution แล้วก็ได้มีการพูดคุยถึงปัญหา วิธีในการแก้ไขกันไปนะครับ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านกำลังเจอปัญหาเหล่านี้แล้วก็เรามีทางแก้ให้นะฮะ ก็เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ คือเราเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับทีม IT เนาะ แล้วก็ทีม IT ที่ว่าเนี่ยก็เป็นในรูปแบบโรงงาน มี คอมพิวเตอร์เนี่ยหลักพันเครื่องนะครับ ต้องย้ำว่าหลักพันเครื่องนี้เฉพาะ Client นะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆ แล้วก็ยังไม่รวม Workstation ยังไม่รวมเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เขามีอยู่ ปัญหาก็คือว่าพันเครื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่ site เดียวพันเครื่อง แต่มันกระจายไปอยู่หลายสาขานะครับ ซึ่งเขามีการทำโครงข่ายถึงกันนะ มันสามารถที่จะ ทำ CentralizedManagement ได้ แล้วก็เขาก็อยากทำ CentralizedManagement นั่นแหละ แต่ประเด็นก็คือว่าเขายังไม่มีซอฟต์แวร์ที่สามารถดำเนินการในส่วนนั้นได้นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่เขามีเนี่ย จริงๆ มันก็ออกแบบมาเป็น CentralizedManagement นั่นแหละ แต่บางครั้งมักจะเกิดปัญหาครับ ก็คือไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยัง agent ได้นะครับ คือ agent เนี่ย คือเวลาที่เขาเช็ค agent เนี่ยคอมพิวเตอร์เปิดนะครับ แต่ว่ามองไม่เห็น agent แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปได้ ดังนั้นเขาก็ต้องส่งทีมหรือต้องทำ remote desktop หรือว่าต้องหา third party ที่ทำเป็น remote access นะครับ ในการเข้าไปดำเนินการ ซึ่งโอ้โห ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าพอเรา เข้าไปที่เครื่องปลายทางแล้วเนี่ย การจะทำ report หรืออะไรเนี่ย มันก็ไม่สะดวกเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำในตัวซอฟต์แวร์หลักที่เราเคยวางแผนว่าเราจะทำงานในส่วนนั้นนะครับ นี่คือปัญหาเลย แล้วบางทีเนี่ยก็ต้อง ออกแรงครับ ต้องเดินไปที่หน้าเครื่องของ User ครับ แล้วก็ไปดำเนินการ ซึ่งมันก็เกิดความวุ่นวายพอสมควรครับ เกิดการกินเวลาพอสมควรอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ถ้าหากว่ากำลังดูแลคอมพิวเตอร์หลักร้อยเครื่องขึ้นไปนะครับ เคสที่ผมว่าเนี่ยเป็นพันเครื่อง แล้วก็ IT อย่างเราเนี่ยงานเยอะอยู่แล้วครับ ไหนจะงาน support ไหนจะงานวางแผน ไหนจะการจัดซื้อ โอ้โห เยอะแยะมากนะครับ ในการดูแลระบบต่างๆ ในแต่ละวัน แล้วก็ถ้ากรณีที่ เราต้องไปดูแล user ที่ต้องเดินทาง ไป ไม่ต้องอยู่นอกโรงงานตัวเองไป site อื่นหรอก เอาแค่ในโรงงานตัวเอง แล้วต้องเดินไปอาคารอื่นเนี่ย เดินก็เหนื่อยนะครับ ผมเคยจับเวลาสมัยเป็นไอทีนะ ผมเดินไป ดูแล User เนี่ยหลังจากที่เขาแจ้งเคสมาเนี่ย คือทีมผมเคยจับเวลาว่าเราต้องใช้เวลาในการเดินทางกี่นาทีนะครับบางเคสมีถึง5นาทีนะครับ บางเคสมีเป็น10นาทีนะครับกว่าจะเดินไปถึงนะครับมันเกิดปัญหามากมายนะเดินไปกลับนี่ก็ร่วม20นาทีคือเดินจากโต๊ะเนี่ย ไปหา user เนี่ยเหงื่อออกครับไปถึง แก้ปัญหาเสร็จเดินกลับมากินเวลาครับดังนั้นใครที่ อยากจะ ทำในส่วนของ Inventory Management แบบสะดวกสะดวกนะครับอยากจะดูแลจัดการเรื่องของซอฟต์แวร์สะดวกสะดวกนะครับเราขอแนะนำนี่เลย GFI Software ครับ GFI Software เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำซอฟต์แวร์ ต่างๆมากมายนะครับบริการ ลูกค้าทั่วโลกนะครับก็เขาเนี่ยมี Product Line หลากหลายนะแต่ว่าถ้าให้แยกย่อยแบบกระชับกระชับเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่ส่วนที่เป็น GFI Network นะครับก็ทำในส่วนของ Network GFI Communication นะครับก็ทำในส่วนของเรื่องระบบอีเมลเรื่องระบบ แฟกที่เป็น Digital Faxing นะครับก็ทำแฟกแบบออนไลน์จริงๆมี Product Line เยอะนะครับแล้วก็วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ GFI Security เนาะเราไม่ได้คุย Kerio Control นะเราคุยนี่ GFI LanGuard ครับก็จะเป็น ระบบที่จะช่วยให้พี่ๆ IT เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำง่ายยังไงนะครับนี่ผมให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็น dashboard นะครับที่เป็น main dashboard นะครับก็ถ้าสังเกตเนี่ย ไอ้รูปใหญ่ๆจะเป็นการแจ้งปัญหาล้วนๆครับซึ่งให้พี่ๆ IT เนี่ยสามารถ เปิด dashboard ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะ ประเมินปัญหาประเมินการทำงานได้เลยว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรก่อนนะครับตัวแดงๆคือปัญหานะครับเขียวๆก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งปัญหาแต่ละปัญหาเราจะแบ่งเป็นกลุ่มเอาไว้ให้นะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันคืออะไรนะครับอย่างเช่น มีซอฟต์แวร์อัปเดตไหมนะครับมีพวก Service Pack อัปเดตหรือเปล่านะครับหรือว่ามี Vulnerability นะครับหรือว่ามีช่องโหว่อะไรไหมขึ้นมาให้ดูนะครับซึ่งแต่ละหมวดพอมันขึ้นมาเนี่ยเราสามารถดิวดาวไปดูได้นะครับเพราะว่าหมวดนี้จะเป็นหมวด Security Sensor ครับตรวจสอบ ความปลอดภัยต่างๆแล้วก็สามารถดูเรื่องของเทรนด์นะครับว่ามันจะมีเกิดช่องโหว่อะไรไหมนะครับในหน้านี้ได้นะครับดูในส่วนของ คอมพิวเตอร์ต่างๆที่กำลังมีช่องโหว่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะแบ่งระดับนะว่าระดับที่เราควรจะดูเนี่ยเป็นระดับไหนนะครับถ้าแบบ กำลังจะเกิดคือมีปัญหาแน่ๆเนี่ยก็คือ high นะครับมี medium มี low นะครับซึ่งเราจัด อันดับไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเราจะดำเนินการแก้ไขอะไรก่อนนะครับแล้วก็มีบอกส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับว่าตอนนี้มีระบบปฏิบัติการอะไรภายในระบบของเรานะครับที่เราแยกย่อยออกมานะนี่อันนี้มีให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหานี้นะครับปัญหาที่เราจัดการคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องไม่ได้เนี่ยมันคือเรา มีคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง แต่เราไม่มีซอฟต์แวร์ในการจัดการแบบ CentralizedManagement นะครับ ตัวนี้มีนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งนะครับ พวก local domain นะครับ ว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยอยู่ใน local domain ไหนนะครับ แต่ละ site ไหน แล้วก็มันยังสามารถแตกแขนงครับ กิ่งก้าน ว่า local domain เนี่ยมันมีเครื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้า dashboard นี้นะครับ ไม่ได้เป็นหน้าที่เอาไว้โชว์ หรือว่าทำการ overview เพียงอย่างเดียวนะครับ เรายังมีการ สามารถมอนิเตอร์ หรือว่าเข้าไปดู ข้อมูลอื่น ๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ นะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอดีตนะครับ หรือ history นะครับ มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ vulnerability นะครับ ว่าตอนนี้ช่องโหว่มันมีอะไรบ้างนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นหน้าช่องโหว่ต่างๆ แล้วก็ แจ้งรายละเอียดว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้างที่กำลังมีช่องโหว่ต่างๆ เหล่านี้นะครับ และช่องโหว่ต่างๆ เนี่ยเกิดจาก พอร์ตไหนนะครับ มีให้แจ้งด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแจ้ง patch ต่างๆนะครับ patch อัปเดต patch ที่ มีการอัปเดตไปแล้วนะครับ หรือว่า มีซอฟต์แวร์ไหนที่ อาจจะควรจะต้องอัปเดตแต่เรายังไม่อัปเดตนะครับ อันนี้ก็จะมีแจ้งนะครับ ซึ่งเราสามารถดูรายเครื่องได้ ดูพอร์ตครับ เราเปิดพอร์ตเชื่อมต่อไหนอยู่นะครับ มีดูซอฟต์แวร์ครับ ดูฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ดู System Information นี้จะเป็นเครื่องในระดับที่เป็น เครื่อง ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไป เป็น Workstation ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้คอยมอนิเตอร์ว่าเอ้ยในภาพรวมระบบของเราเนี่ยเป็นยังไง และมีการเชื่อมต่ออะไรกันบ้างอยู่นะครับ ก็สำหรับปัญหาที่เราไปคุยมาเนี่ย เรากำลัง solve ปัญหาอยู่ 2 ส่วนครับ ก็ส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ที่พี่ๆเขาเนี่ยต้องทำ audit อยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องการทำการตรวจเช็คนะครับว่า คอมพิวเตอร์ของ User เนี่ยที่เกิดปัญหาเนี่ยมันมีอะไรที่มันผิด policy หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเขาอยากรู้ฮาร์ดแวร์เนาะว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยมันยังดำเนินการได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า เขาก็ต้องมีการสแกนฮาร์ดแวร์นะครับ การสแกนฮาร์ดแวร์ของ GFI LanGuard บอกอะไรเราบ้างนะครับ บอกเรื่องของ Network Device ครับ ก็ให้เรารู้ว่าเฮ้ย Network Device ทั้งหมดที่มีการเชื่อมต่อกันเนี่ย มันมีPhysical มีกี่เครื่องบ้างนะครับ มี ซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับ มี Virtual อะไรบ้างที่อยู่ในนั้นนะครับ คือนับจำนวนทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอกว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการ ตรวจสอบในเรื่องของ Local Drive นะครับ Local Drive เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการให้ข้อมูลนะครับว่า ตัวเครื่องเครื่องนั้นเนี่ยมีขนาด disk space เนี่ยเท่าไหร่นะครับมี file system ประเภทไหนนะครับ ก็มีบอกในส่วนนี้ด้วยนะครับ มีบอก processor ครับ ก็คือเรื่องของ ตัว CPU นั่นแหละนะครับ ว่ายังมีความเร็วเท่าไหร่นะครับ vendor เป็นเจ้าไหนนะครับ บอก vendor name นะครับ คืออันนี้สำคัญนะ processor เนี่ย คือบางทีเนี่ย CPU เราน็อกไปแล้วนะครับ มันถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันยังทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่ไหมนะครับ เราก็สามารถเช็คเรื่องของ processor ได้นะครับ motherboard นะครับ ก็บอกเรื่องของบอร์ดของเรานะครับว่า มันยังทำงานอยู่หรือเปล่าเพราะบอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของคอมพิวเตอร์ของเราเนาะเพราะมันจะเชื่อมต่อไปยังระบบอื่นๆอยู่ด้วย บางทีเมนบอร์ดพังครับ หรือบางที ต้องบอกก่อนว่าเมนบอร์ดอาจจะไม่พังแต่ส่วนอื่นมันพัง ตัวนี้ก็จะเป็นการแยกแยะว่าอะไรมันพังกันแน่นะครับ ส่วน memory นะครับ ก็บอกเรื่องของสถานะความจำเนาะก็เป็นพวกแรมต่างๆนะครับ ก็มีบอกอยู่ด้วย คือ ตอนผมทำงานเป็นไอทีเนี่ยผมเคยเจอเคสขโมยแรมนะครับ <laughs> อันนี้บอกก่อน แม้ว่าผมจะล็อกแม่กุญแจแล้วก็ตามนะครับ <laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่า user เนี่ยเขามีกลวิธีของเขานะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะโหดร้าย เราดู memory ได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ผมโรงงานผมเคยมีคนขโมยแรมได้เก่งมากนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ ดูเรื่องของ storage นะครับ ดูว่า storage ตอนนี้มี สื่อในการเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ซึ่งบางทีบางเครื่องก็จะมีในส่วนของที่เป็น CD-ROM กันอยู่นะครับ มี Copy disk อยู่นะครับFloppy disk นะครับ ที่เป็นตัวแผ่น CD ยุคนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วแหละนะครับ แต่บางคนใช้อยู่นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Display ครับ มี Display ว่า ตัว device ของเราเนี่ยมันมี Display ประเภทไหนนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น การเชื่อมต่อของ คีย์บอร์ดต่างๆนะครับ หรือพอร์ตต่างๆ ที่เรามีการเชื่อมต่อ interface ไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีการบอกด้วยนะครับ ถือว่าบอกละเอียดนะ มันทำให้เราสามารถประเมินปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ คือแน่นอนแหละ มันอาจจะไม่100%แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้า user บอกเฮ้ยมีปัญหาเกิดขึ้น เขาก็สามารถที่จะประเมินปัญหาจากการมอนิเตอร์ในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อแรก ข้อ 2 ก็คือเรื่อง Audit ล้วนๆเลยนะครับ เวลาเราจะต้อง ทำ Audit เนี่ย ถ้าหากว่าเรามี GFI LanGuard เนี่ยเราสามารถที่จะ export ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เป็นเนี่ยหัวข้อพวกนี้นะครับ ได้ทันทีเลยนะ ก็ถือว่ามีความสะดวกมากๆนะครับ ในการทำ Audit ทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถ Audit เป็นกลุ่มได้นะครับ ต่อไปเป็นซอฟต์แวร์กันบ้างครับ ซอฟต์แวร์เรารู้อะไรบ้าง ซอฟต์แวร์เรารู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ ข้อมูลทั่วไปของซอฟต์แวร์นะครับ ว่าในเครื่องเครื่องนั้นเนี่ยมีการติดตั้งซอฟต์แวร์ไปแล้วเนี่ยมีซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับ ก็จะนับจำนวนให้นะครับ แล้วก็บอกว่าจำนวนซอฟต์แวร์แต่ละประเภทเนี่ยเป็นอะไรนะครับ มีการ ตรวจเช็คครับว่ามีซอฟต์แวร์ประเภทแอนตี้ไวรัสอยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าตรวจเช็คก็จะบอกนะครับ มีการตรวจสอบเรื่องของ instant message ครับ ของซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเจอเนี่ยเขาก็จะมีการบอกนะครับ มีการบอกเรื่องของ Patch Management นะครับ ก็คือมีการตรวจสอบ Patch นั่นแหละ ว่า ในนั้นเนี่ยมี patch ประเภทไหนอยู่บ้างนะครับ ที่จะเป็นจะต้องอัปเดตหรืออะไรนะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์ไหนที่จำเป็นจะต้องอัปเดต patch นะครับ อันนี้มีบอกนะครับ มีเว็บเบราว์เซอร์แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็บอกเหมือนกันนะครับ ว่าเรามีเว็บเบราว์เซอร์ประเภทอะไรบ้าง ผมเคยเจอนะตอนเป็นไอทีเนี่ยเห็นอย่างนี้นะฮะ คือบางครั้งเนี่ย user เราติด ในการใช้ ซอฟต์แวร์ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์บางประเภทจากที่บ้านนะ เจ้าดังๆนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยโรงงานของเราเนี่ยมันใช้ระบบปฏิบัติการเก่า มันอาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรซอฟต์แวร์ไม่รองรับ เว็บเบราว์เซอร์บางประเภท ก็คือรองรับเว็บเบราว์เซอร์พื้นฐานที่มากับเครื่องนั่นแหละอย่างเช่น Windows ก็จะเป็น Edge ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช้ Edge เนี่ย อาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่า เว็บเบราว์เซอร์ เจ้าดังหลายเจ้าเนี่ยมันมีปลั๊กอินที่อาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับ อันนี้เผื่อใครมองไม่เห็นปัญหา ผมชี้ปัญหาให้ ผมเคยเจอ นะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็ดูในเรื่องของ Firewall Application นะครับ ว่าในเครื่องมีอะไรที่ติดตั้งบ้างแล้วนะครับ มี ตัว Anti Phishing นะครับ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็คือมีการ มอนิเตอร์นะครับ ตัว Anti Phishing ในเครื่องนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ VPN Client นะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกัน VPN Client เนี่ยนะครับ ก็ดูว่าเฮ้ยตอนเนี้ย Client ของเรามีการเชื่อมอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมเคยเจอ user ลง ตัว VPN นะครับ โดยที่ไม่บอกนะ อันนี้ก็สามารถที่จะมอนิเตอร์เห็นได้นะครับ Peer to Peer นะครับ อันนี้ยอดฮิตเหมือนกันนะครับ Peer to Peer application เนี่ย ก็พวกซอฟต์แวร์แชทต่างๆนะครับ พวกสกง Skype อะไรพวกนี้นะ บางทีเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่ในเครื่องเราหรือเปล่า <laughs> นะครับ ซึ่ง ทั้ง ในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเราสามารถทำ blacklist whitelist ได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราหนึ่งเครื่องเนี่ยเราจะมี whitelist เป็นซอฟต์แวร์อะไรบ้างก็คือเป็นการกำหนดนโยบายนั่นแหละว่า ถ้าถูกต้อง หรือว่าถ้าลงได้เนี่ยมันคือซอฟต์แวร์ตามรายการนี้นะแต่ว่าถ้าเรา เอารายชื่อเนี่ยไปใส่ใน blacklist แปลว่าเราไม่ต้องการให้ ซอฟต์แวร์เหล่านี้มันอยู่ในเครื่องนะครับซึ่งมันก็จะมองเห็นแล้วก็สามารถที่จะแจ้งว่าเฮ้ยตอนนี้มันมี blacklist ที่เรา กำหนดไว้แล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้อยู่ใน whitelist ก็คืออยู่ใน blacklist เนี่ยขึ้นชื่ออยู่นะครับเราจะได้ดำเนินการ ได้นะครับ นี่คือวิธีการจัดการซอฟต์แวร์นะครับก็จะสังเกตว่าสะดวกมากนะครับมองเห็นอะไรบ้างเนี่ยก็ ท่านผู้ชมน่าจะ มองภาพออกแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรายังสามารถทำเรื่องของ การ generate เรื่องของการ generate report นะครับก็ในหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็น general report นะครับก็คือเป็น report แบบทั่วๆไปนะครับจริงๆจะมี report แบบลึกไปมากกว่านี้นะครับว่าเราอยากจะได้ report ตามมาตรฐาน ISO ไหนนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงโรงงานเนาะโรงงานเนี่ยก็มักจะดูในเรื่องของการทำ full audit นะครับว่าแต่ละเครื่องเนี่ยเรามี คอมพิวเตอร์ มีฮาร์ดแวร์มีเรื่องของการเปิด file share เปิดพอร์ตเปิด service อะไรบ้างนะครับในนี้นะก็ จะมีข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะครับพี่ๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกการทำ report เนี่ยเป็นหมวดย่อยแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่เลือกเลย มันจะทำการ generate เป็น general report นะครับก็คือเอาทั้งหมดนะแต่เราสามารถเลือกย่อยๆได้นะครับอย่างเช่นเราจะเอา vulnerability เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับจะดู USB device เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับดังนั้น report สามารถ generate ตามความต้องการได้นะครับในหน้านี้ต้องบอกย้ำอีกครั้งว่ามันคือ report ทั่วไปแต่จะมีอีกหน้าหนึ่งที่สามารถ generate report ตามมาตรฐาน ISO ได้นะครับเผื่อว่าใครที่ฟังอยู่อาจจะไม่ได้อยู่อุตสาหกรรมโรงงานแต่ว่าอยู่ในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลก็เลือกเฉพาะการ generate report ที่ audit ของโรงพยาบาลได้ GFI แบ่งหมวดหมู่อย่างนั้นให้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ การ generate ก่อนดีกว่านะครับเนี่ยอันเนี้ยในตัวอย่างนะครับเราเลือก ISO 27001 นะครับแล้วก็เราเลือกคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องนี้นะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะมีการแจ้งครับว่า พอร์ตต่างๆที่พบเจอเนี่ยมันมีพอร์ตอะไรบ้างที่มีการเชื่อมต่อนะครับบอกพอร์ตบอกประเภทของพอร์ตนะครับบอกข้อมูลนะครับ บอกข้อมูลว่ามันคือชื่ออะไรที่มีการเชื่อมต่อนะครับ หมายถึงว่า device ที่เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ บอก เรื่องของ process นะครับของการเชื่อมต่อว่าตอนนี้มีการทำอะไรกันอยู่นะครับนี่มี running process บอกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาดูนะครับ <coughs> จะดูไวๆง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้ดูเรื่องของ ตัว vulnerability name นะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าช่องโหว่ ที่ มี potential เนี่ยหรือว่ามีโอกาสที่ จะโดนโจมตีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าสรุป ซึ่งเราดูง่ายๆเลยว่าเครื่องเนี่ย ความปลอดภัย มันปลอดภัยในระดับไหนนะครับ ถ้าอยู่ในหัวข้อของ potential เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้อาจจะมีอันตรายนะครับ อันนี้เขาก็มี recommend มาว่าเรามีการเปิดพอร์ตเอาไว้นะครับ แล้วก็อาจจะถูกโจมตีด้วยโทรจันนะครับ จากพอร์ตนี้นะครับ TCP 903 นะครับ อันนี้เราก็ควรที่จะไปดำเนินการนะครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดนเล่นงานได้นะ อันนี้จะเป็น report ตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เพียงแค่หนึ่งเครื่องนะครับ แต่จริงๆมันมี report อย่างอื่นอีกเยอะนะครับ อันนี้ดูเรื่องของการเปิดพอร์ตเนาะ มันยังดูเรื่องของ ฮาร์ดแวร์ เรื่องของซอฟต์แวร์ หรือว่าเรื่องของอุปกรณ์เชื่อมต่อที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์นี้อีกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะ ดังนั้นถ้าสรุปนะครับ Solution นี้เหมาะกับใครล่ะ ก็ต้องเหมาะกับ ทีม IT นะครับ ผมขอเน้นย้ำว่าอาจจะเป็นโรงงานนะ ในวิดีโอนี้เรายกตัวอย่างโรงงานเพราะเราไปคุยกับพี่ๆในโรงงานมานะครับ หรือว่าสำนักงานต่างๆก็ได้นะครับ ที่มีคอมพิวเตอร์หลักร้อยเครื่องขึ้นไปนะครับ คือถ้ามีหลักสิบเนี่ยสมมติองค์กรเราเล็ก เราก็เดินไป ทำ report อะไรง่าย นะไม่วุ่นวายมาก แล้วก็เราคงมีเวลาในการจัดการแหละ แต่ว่าถ้าเป็นสเกลหลักร้อยเครื่องขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยมากนะครับผมเคยเป็นไอทีเนี่ย ผมจะรู้ว่าโอ้โห มันเป็นการทำอะไรซ้ำๆ แล้วก็ต้องทำเป๊ะ ต้องทำให้มันตรง ซึ่ง report เราเนี่ย มันถ้าเราต้องทำหลาย ๆ เครื่องเนี่ย มันเกิดอาการแบบเบลอได้ เกิดอาการแบบ เฮ้ยทำเครื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่าวะ แล้วก็ต้องเปิดเครื่องนี้มาทำอีกนะครับ ซึ่งโอ้โห คือต้องเข้าใจอารมณ์ว่ามันเหนื่อยมากนะครับ คือต้องเล่ากระบวนการก่อน หลายคนนึกภาพไม่ออกนะฮะ กว่าเราจะไปเอาคอมพิวเตอร์ของ user หรือเดินไปหา user ที่โต๊ะนะครับ เพื่อที่จะทำ audit เนี่ย หรือเราจะอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ย เราก็ต้องเปิดเครื่องนะครับ รอมันบูตรอมันบูตเสร็จ เราก็ต้อง พิมพ์ username password เข้าเครื่องแต่ละเครื่อง โอ้ใช้เวลาอีกนะครับ แล้วก็ทำการสแกนแต่ในแต่ละเครื่องนะ เครื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาแบบสแกนแบบครบหมดทุกอย่างนะครับ มันใช้เวลา หลายนาทีนะ เป็นหลักชั่วโมงก็มีบางเครื่องคือเขาไม่ได้แรงอ่ะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมนะครับ ที่มีซอฟต์แวร์ที่มันสามารถสั่งจากระยะไกลนะครับ สั่งจากระยะไกลแล้วก็สามารถที่จะสแกนข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ย แล้วเราได้ข้อมูลโดยทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำการ Export ออกมาแล้วเก็บ แล้วเราก็เอามารวมกัน อันนี้คือท่าทั่วไปที่ไม่มีซอฟต์แวร์ในการจัดการ คือโอ้โหกว่าเราจะ Export ออกมา กว่าเราจะตั้งชื่อเอามาเก็บในเครื่องของเราโอ้โหมันมีกระบวนการที่ ส่อให้เกิดความผิดพลาดอีกหลายอย่างนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีซอฟต์แวร์ที่มี CentralizedManagement สามารถจัดการผ่านศูนย์รวมได้นะครับ แล้วก็สั่งมันจัดการทีเดียว หรืออาจจะ เครื่องไหนสำคัญก็อาจจะแยกทำทีละเครื่อง เครื่องไหน อาจจะมีความเสี่ยงน้อยเนี่ย เราก็ทำเป็นกรุ๊ปทีเดียว อันนี้สะดวกมากแล้วก็รวดเร็วจริงๆนะครับทำให้พี่ๆไอทีเนี่ยประหยัดเวลา นะวันนั้นผมไปนำเสนอเนี่ยพี่ๆไอทียิ้มแบบแล้วก็ ต้องการที่ให้เราแบบเสนอราคาโดยทันทีนะฮะผมบอกเลยว่า ตัว GFI เนี่ยทำให้พี่ๆไอทียิ้มมาหลายคนแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับใครที่ กำลังมองหา Solution ต่างๆนะฮะผมบอกเลยว่า Optimus เราเนี่ยมี Solution ที่หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Network นะครับเรื่องของ Security หรือว่า IoT นะครับเราก็มีพร้อมให้บริการนะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดที่ได้รับชมอยู่เนี่ยแล้วอยากจะให้เราเข้าไปนำเสนอ อยากจะลองทดลองใช้นะครับขอให้แจ้งมานะครับสแกน QR Code แอดไลน์เราเข้ามานะครับหรือว่าติดต่อ Optimus ได้ทุกช่องทางนะครับเรามีทีมนะครับที่จะช่วย ในเรื่องของการทำ POC นะครับคือซื้อไม่ซื้อไม่รู้อะลองทดลองใช้กันก่อนลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับกระบวนการนี้ฟรีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องจับจองคิวกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ทีม Engineer ก็ค่อนข้างที่จะวิ่งกันหัวปั่นนะครับแต่ว่า อยากดำเนินการก่อนนะครับมีงบของปีนี้อยากจะดำเนินการเรื่องงบนะครับก็แจ้งเข้ามาแล้วครับเราจะได้ทำนัดกันเอาไว้นะครับแล้วก็จะเข้าไปคุยกันตัวต่อตัวเพื่อดำเนินการขั้นต่อไปกันได้เลยนะครับยังไงสนใจสแกน QR Code นี้เอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะเผื่อว่าเรามี Solution อะไรดีๆนะครับนำมาแชร์จากเคสจริงแบบเนี้ยนะครับเราก็จะหยิบมาเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันเพื่อมีปัญหาตรงกันพี่ๆจะได้มีคนช่วยแนะนำคนช่วยแก้ปัญหากันได้นะครับ